ครับอันนี้ก็คือในด้านแก้วเข้าแก้วนะครับนี่แก้วเข้าแก้วนี่ หรือบางคนเขาเรียกว่าแก้วกุมารแก้วลูกกอกนะครับนี่ มันจะมีแท่งแก้ว อีกแท่งหนึ่ง เนี่ยแท่งแก้วอย่าเสียบแทงเข้าไปด้านในหนึ่งแท่งนะครับเนี่ยจะมองเห็นได้ชัด อันนี้เขาเรียกว่าแก้วเข้าแก้วนะครับ ในด้านอยู่ยงคงกระพัน แก้วนี้เขานับถือกันมาเมินครับ นี่เป็นของอุตรดิตถ์นะครับขุดได้เมื่อปีที่แล้วแล้วผมก็เลยเจียระไนเข้าไว้นะครับ พร้อมที่จะเข้าวงได้ทันที เขาอย่าเอาไปเข้าวงทองวงเงินได้หมดครับเพราะนี่ เจียระไนไปแล้วนะครับ นะถ้าหากสนใจก็ทักใต้คลิปได้เลยนะครับ แท่งข้างในก็แท่งใหญ่พอสมควรนะครับนี่ แก้วเข้าแก้ว